สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น Jazz gk นะครับ ตัวนี้ก็ทำมา วันนี้วันที่สองนะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับ <coughs> ก็อัปเกรดไปหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะวันนี้ก็กับ PT Shop Chonburi นะครับ อันนี้เป็น อี พี อ่า อี พี จบของของคันนี้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อยู่กับ PT Shop Chonburi นะครับ โลโก้นี้นะครับอ่าอันดับแรกลูกค้ามาครับ มาเดินแค่multifunction นะครับ ผมก็จัดให้ แปด ปุ่มเลยนะครับ ซ้ายขวาทำงานปกตินะครับ ใช้งานได้ทั้ง แปด ปุ่มนะครับ ก็ควบคุมจอ Android ครับ ก็ทั่วไปนะ เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรต่างๆนะครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ในส่วนของ cruise นะครับ ลูกค้าขอ request cruise กับ paddle shift นะครับ ผมก็ทำการติดตั้งเดินระบบให้ครบหมดนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ไมค์ก็เปลี่ยนเป็น อาร์ เอส แล้วนะครับ spiral ก็ต้องเปลี่ยนนะครับปลั๊ก pin สายทุกอย่างเดินหมด เดินใหม่หมดนะครับผม <coughs> ให้เหมือนระบบที่ออกมาจากรถนะครับ เอามาจากโรงงานเลยนะครับ อี พี นี้ก็ อี พี จบของ cruise control นะครับ cruise control นะครับ กดนะครับ cruise ก็มาแล้วนะครับ อ่า cruise นะครับ เห็นไหมครับ อ่าโฟกัสนะครับ cruise นะครับ cruise พร้อมทำงานแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ในส่วนของอย่างอื่นนะครับ เพลงควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ไฟหรี่ต่างๆนะครับ ก็มาครบหมดทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานทุกอย่างแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกค้านะครับ request นะครับ เป็นเปิดไฟตัดหมอกที่ก้านนะครับ ก็มีเปิดที่ก้านแล้วก็แสดงสถานะที่เรือนไมล์นะครับ แล้วก็ request ด้วยนะครับชุดสายไฟแท้นะครับ ก้านแท้นะครับ พร้อมติดตั้งเดินระบบให้นะครับ เสียบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไฟโชว์สถานะที่เรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ลูกค้า request เสร็จแล้วก็มี request นะครับ ตัว อ่า <coughs> ยู เอส บี นะครับ จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ปกติรถ เอ็ม ซี จะไม่มี ยู เอส บี มานะครับ ก็เดินเป็นฝา ยู เอส บี แล้วเขาพร้อมสายก็พร้อมใช้งานปกติทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนกล้องบันทึกนะครับ ลูกค้าเสียบตรงนี้ผมก็เดินให้ข้างในนะครับ เก็บใส่อ่า <coughs> เบ้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ เราจะไปทดสอบนะครับใช้ cruise control กับ paddle shift ดูนะครับ อาจจะใช้งานยากหน่อยนะครับ อาจจะได้แค่ฝั่งลบนะครับ หรือฝั่งบวกนะครับ เพราะว่ามันจะถ่ายยากนิดนึงนะครับ ก็ถ่ายคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ การทำงานของ cruise control กับตัว paddle shift นะครับ ก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อย ก็พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับจะเดินนะครับ cruise control นะครับ พร้อมกับ paddle shift นะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ PT Shop Chonburi แบบนี้นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของ อ่า cruise control นะครับ เราก็กด cruise main cruise ก่อนนะครับ ให้สถานะมันขึ้นก่อนนะครับ ความเร็วที่ ห้าสิบ นะครับ เขาถึงจะล็อกนะครับ เราก็กดเซตเลยนะครับปุ๊บนะครับ cruise control ก็จะล็อกรถแล้วนะครับ อ่าเพิ่มความเร็วนะครับ เราก็กดบวกเอานะครับ รถมันก็จะวิ่งนะครับ เท้าเราก็ไม่ได้เหยียบนะครับ อ่าลดความเร็วนะครับ มันก็จะลดให้นะครับผม cancel นะครับ กดตรงกลาง cancel มันก็จะตัดให้ตัดระบบให้นะครับ กดเซตใหม่นะครับเหยียบเบรกนะครับ ระบบเขาก็จะเซตให้นะครับ ระบบเขาจะตัดให้นะครับ ก็พร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ ส่วนอ่า paddle shift นะครับ กด D เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นแล้วครับ ดี เจ็ด นะครับผมประมาณนี้ครับกดฝั่งลบนะครับผมอ่าสี่ สามนะครับสองนะครับอ่าสี่ ห้านะหกนะครับเจ็ดนะครับ paddle shift ก็ใช้งานปกตินะครับ ในส่วนของเกียร์ D นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ส่วนในเกียร์ S นะครับ เราใส่ไว้นะครับ มันจะอ่าจะเปลี่ยนตามเรานะครับ เอส สี่ นะครับ ถ้าเราไม่ไม่กดบวกนะครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนตามนะครับอ่ะบวกนะครับเกียร์ห้านะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ กดลบนะครับ มันจะเกียร์สี่แบบนี้นะครับ มันจะเป็น manual เลย มันจะขึ้นคำว่า manual เลยนะครับผม ถ้าใส่ D มันก็จะกลายเป็น auto นะครับ แล้วก็อ่าได้นะครับแบบอ่านี้นะครับ ดี เจ็ด นะครับ ดี หก ดี ห้า นะครับผมประมาณนี้นะครับ ส่วนของ cruise control นะครับ กดเซตนะครับเขาก็จะล็อกความเร็วให้เรานะครับล็อกความเร็วให้เราแบบนี้นะครับกด cancel มันก็จะหายไปนะครับ กดเซตอีกทีเหยียบเบรกนะครับ ระบบก็จะตัดนะครับผมอ่าก็ตัดออกไปนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ก็โอเคครับ test ให้ดูประมาณนี้ครับ ส่งงานนะครับ cruise control และ paddle shift นะครับ จบไปได้ด้วยดีครับ สนใจไงครับทักมานะครับ PT Shop Chonburi ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม สาม แปด แปด นะครับ ก็ test กันให้นิดนึงครับ พอสมควรนะครับ ก็รถเยอะนะครับผมก็อันตรายนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ